โอ้โหด่านไม่ชอบด้วย เจอตัวอะไรวะเนี่ย หลงทางละงมเลยแบบนี้มาแล้ว ตัวอะไรวะ โอ้โห ฮิวเบอรี่เหรอ อ๋อฮิวเบอรี่ สุดยอดเลยเปิดขั้น3เปิดได้กล่อง เปิดให้หมด ดีครับน้องมิน ดีครับดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ได้กล่องดีขึ้นมานิดนึง มา เฮ้ยไม่พับไม่ไอ้นั่นด้วย เฮลบิลี เออ ตีไหมนี่เฮ้ย ชิบหายละ นั่นไง น่าจะพับไม้ทิ้งไว้ ไม่น่าห่วงไม้เลย งกไม้เกินงกไม้เกินเฮ้ยเฮ้ย คนนกไม้โทษทีน้อง เราต้องงกไม้ที่สุด คนจริงต้องไม่ปีไม้น้อง อยู่เลยมัน คนจริงต้องไม่เปไม้ รักไม้ด้วยชีวิตไง รักไม้เกิน โทเทมไฟอ่ะหรืออะไรวะ เสียงอะไร เน้นงกไม้เหรอ อ๋อมา โอ้ย นี่ก็เอาเรื่องเกิน เฮ้ยยกเกินยกเกินนะ ยกไม้เกินไปนะบางทีนะเฮ้ย รอบนี้ได้ไหมเนี่ยทำไมแคบจังวะ นี่ไง คนแบบนี้เอาดิ เฮ้ยเกินเกินนะฮิวเวลลี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายจะฟาดเราไม่ได้นะฮิวเวลลี่ บางทีก็เกินไปนะ เออ ไม่ฟาดนะไม่ฟาดนะ ไม่เอาไม่ฟาดนะฮิวเวลลี่ เออ ยกแบบนี้ทั้งวันนะฮิวเวลลี่ ลดบัตรลัสสักหน่อย ชิบหายแล้วแมสแคบเกิน เหลือแมสใช่ไหมเนี่ย เอาไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่ก็ยกเกินเฮ้ย ยกอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย โหยกเครื่องระเบิดเลยไหมเนี่ยเพื่อน เอา เอาดิ เอาดิ เอาให้มันได้5เครื่องอะ เฮ้ย เอาไงฮิวลี่ โนวันไหมนี่เฮ้ยฮิวลี่ไม่ได้ใส่โนวันหรอวะเออ อย่าหาทำนะฮิวลี่ นิสัยจริงๆเราฮิวลี่ โล่งๆแบบนี้ต้องยกเลื่อยแล้วปั๊บหักออก เสียใจด้วย เฮ้ยเกินไปนะ จังหวะนี้ต้องวนต่อแล้วนะฮิวลี่ ไม่ฟาดนะไม่ฟาดนะ เออ เฮ้ย เกินไปนะฮิวลี่เฮ้ย ที่ก็ยกอะไรนักหนาเฮ้ย ยกเหมือนโกรธกันมาตั้งแต่ชาติบางก่อน พับไปเลยดิ แม่นี้เล่นไม้ไปแล้ว ชิปหายละ เอื้อเรียบร้อย แตก จะทำยังไงอะน้อง แล้วพี่จะส่งให้น้องยังไงพี่ยังไม่รู้เลยน้อง เฮ้ยพี่ว่าไม่น่ารอดแล้วอะ น่าจะเครียดแค้น น่าจะเครียดแค้นอย่างรุนแรงอะพี่น่าไม่น่ารอดละ ออกไปเลยก็ได้นะเพื่อน <laughs> โหขนาดนี้ โดนขนาดนี้ไม่น่ารอดไอ้ไม่น่ารอดละ เรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้ วิ่ง เอ๋วิ่งดิเอ๋ จังหวะนี้ประตูไม่รู้อยู่ไหน พับได้พับไปให้หมดจังหวะนี้ โอ้โห ขอโทษได้ไหมล่ะฮิวลี่ โอ้ เฮ้ยเพื่อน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 เฮ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้ ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะยูริ ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะฮิวิลี่ โอ้โห คนไทยไม่ในฮิวิลี่ โอ้01อะไรวะเนี่ย